สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอการแสดงพื้นบ้านของภาคใต้
การแสดงพื้นบ้านภาคใต้ โดยทั่วไปภาคใต้มีอาณาเขตติดกับทะเลฝั่งตะวันตกและตะวันออก ทางด้านใต้ติดกับมาลายู ทำให้รับวัฒนธรรมของมาลายูมาบ้าง ประชากรจึงมีชีวิตความเป็นอยู่ขนบธรรมเนียมประเพณีและบุคลิกบางอย่างที่คล้ายคลึงกัน เช่น พูดเร็ว อุปนิสัยว่องไว การตัดสินใจรวดเร็ว เด็ดขาด มีอุปนิสัยรักพวกพ้อง รักถิ่นที่อยู่อาศัย และศิลปะวัฒนธรรมของตนเอง จึงมีความพยายามที่จะช่วยกันอนุรักษ์ไว้จนสืบมาจนถึงทุกวันนี้ การแสดงภาคใต้มีลีลาท่ารำคล้ายกับการเคลื่อนไหวของร่างกาย มากกว่าการฟ้อนรำ มีชีวิตชีวาและสนุกสนาน เช่น โนรา หนังตะลุง รองเงง และตาลีกีปัส เป็นต้น โนรา บางคนเรียกว่ามโนรา เป็นศิลปะการแสดงที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในภาคใต้ ลักษณะการเดินเรื่องและรูปแบบของการแสดงคล้ายละครชาตรีที่นิยมเล่นกันแพร่หลายในภาคกลาง เดิมการแสดงโนราจะใช้เนื้อเรื่องจากวรรณคดีเรื่องพระสุทนมโนรา โดยตัดตอนแต่ละตอนตั้งแต่ต้นจนจบมาแสดง เช่น ตอนกินรีทั้งเจ็ดเล่นน้ำในสระ ตอนพรานบุญจับนางมโนราไปถวายพระสุทน หนังตะลุงเป็นการแสดงพื้นบ้านของภาคใต้ที่มีมานานจนยังหาต้นตอดั้งเดิมไม่ได้ว่าเริ่มมาตั้งแต่ยุคใดสมัยใด คงมีการบันทึกไว้ในระยะหลังที่เป็นหลักฐาน แต่เท่าที่มีการจดบันทึกได้ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีการนำหนังตะลุงจากภาคใต้มาแสดงถวายทอดพระเนตรที่พระราชวังบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา การแสดงหนังตะลุงแต่เดิมจะเล่นแต่เรื่องรามเกียรติ์เท่านั้น ต่อมาการติดต่อสื่อสารก้าวหน้าขึ้น เริ่มนำเรื่องในวรรณคดีต่างๆมาแสดง ปัจจุบันหนังตะลุงนำนวนิยายรักโศกเศร้า เหตุการณ์บ้านเมืองปัจจุบันมาแสดง บางคณะก็แต่งบทนวนิยายเอง มีพระเอกนางเอกตัวโกงตัวอิจฉาเป็นต้น ตาลีกีปัส เป็นระบำที่ต้องอาศัยพัดเป็นองค์ประกอบสำคัญ คำว่าตาลีแปลว่ารำ คำว่ากีปัส แปลว่าพัด เป็นการแสดงที่แพร่หลายในหมู่ชาวไทยมุสลิม โดยเฉพาะในจังหวัดปัตตานี สำหรับการแสดงชุดนี้ได้ปรับปรุงท่ารำเพื่อให้เหมาะสมกับการแสดงที่เป็นหญิงล้วน บทเพลงที่ใช้ประกอบการแสดง เพลงตาลีกีปัส เป็นเพลงที่ไม่มีเนื้อร้อง บรรเลงดนตรีล้วนๆ มีท่วงทำนองไพเราะอ่อนหวานสนุกสนานเร้าใจ ความไพเราะของเพลงตาลีกีปัส อยู่ที่การโซโล่เสียงดนตรีทีละชิ้น ระบำล่อนแร่เป็นระบำที่ปรับปรุงขึ้นตามลีลาท่าทางในการประกอบอาชีพของชาวไทยภาคใต้ เป็นการแสดงนาฏยลีลาที่ถ่ายทอดวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในท้องถิ่น ถ่ายทอดการทำมาหากินที่แตกต่างจากภูมิภาคอื่น คือการร่อนแร่ดีบุก ซึ่งเป็นอาชีพดั้งเดิม และสร้างรายได้ให้แก่จังหวัดอย่างมหาศาลในอดีต วัสดุในการร่อนแร่ที่เรียกว่าเลียง ซึ่งมีลักษณะกลมๆคล้ายกระทะ หรือตะแกรง ก้นแหลม สามารถเจาะรูสำหรับร่อนแร่ได้ ระบำร่อนแร่จัดแสดงถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเยือนภาคใต้เป็นครั้งแรก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ระบำปาเต๊ะเป็นการแสดงที่นำเอาขั้นตอนการทำผ้าปาเต๊ะมาประยุกต์ดัดแปลงเพื่อประกอบเข้ากับท่าเต้นรำของการแสดงพื้นเมืองภาคใต้ โดยจะเริ่มจากการแบกภาชนะใส่เทียนไปเคี่ยวบนไฟร้อนละลาย การถือกรอบไม้ออกมาขึงผ้าเพื่อเขียนลวดลาย ขั้นตอนการย้อมผ้า การนำผ้าที่ย้อมมาตากและจบลงด้วยทุกกลุ่มออกมาร่วมเริงระบำอย่างสนุกสนาน แสดงความชื่นชมพอใจในชุดผ้าปาเต๊ะที่สวยงาม รองเงงเป็นศิลปะเต้นรำพื้นเมืองของไทยมุสลิม มีความสวยงามทั้งลีลาการเคลื่อนไหวของเท้า มือ ลำตัว และการแต่งกายคู่ชายหญิง กล่าวกันว่าการเต้นรองเงงสมัยโบราณ เป็นที่นิยมในบ้านขุนนางหรือเจ้าเมืองในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และมีการฝึกรองเงงไว้เพื่อใช้ต้อนรับแขกเหรื่อในงานรื่นเริงหรือพิธีงานต่างๆ
เครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ หนึ่ง ทับ เป็นเครื่องดนตรีที่มีความสำคัญในการให้จังหวะและควบคุมการเปลี่ยนแปลงจังหวะ สอง กลองโนรา ใช้ประกอบการแสดงโนราหรือหนังตะลุง สาม โหม่ง เป็นเครื่องดนตรีที่มีส่วนสำคัญในการขับบททั้งในด้านการให้เสียง สี่ ปี่ เครื่องดนตรีชนิดนี้มีความสำคัญในการเสริมเสียงสะกดใจผู้ชม ห้า แตรละพวงหรือกรับพวง เป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ ทำจากไม้เนื้อแข็ง หก กลองหนัง รูปร่างลักษณะเป็นเครื่องดนตรีประเภทตี เป็นกลองสองหน้า ตัวกลองทำจากไม้เนื้อแข็ง ข้างในกลวงขึ้นหน้าด้วยหนังวัวหรือหนังแพะ ทั้งสองด้าน ตีด้วยไม้หนึ่งคู่ เวลาตีต้องตั้งกลองไว้ที่พื้นหรือขาตั้ง เพื่อให้ตีได้สะดวก เจ็ด โพน เป็นเครื่องดนตรีประเภทตีเป็นกลองสองหน้า ตัวกลองทำด้วยไม้เนื้อแข็ง ตรงกลางตัวกลองด้านบนมีหูโลหะตรึงไว้สำหรับแขวนและตีด้วยไม้ขึงด้วยหนังวัวสองด้าน แปด กลองแขก เป็นเครื่องดนตรีประเภทตีเป็นกลองสองหน้า มีลักษณะคล้ายปืด แต่เล็กกว่า ตัวกลองทำด้วยไม้เนื้อแข็ง หน้ากลองทำด้วยหนังนากหรือหนังเสือปลา วิธีตีกลองจะตีด้วยไม้มีลักษณะรูปโค้ง และใช้มือตีอีกด้านของหนัง เก้า ฆ้องคู่ จัดเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีฆ้องแฝด ตัวฆ้องทำด้วยโลหะผสมตีด้วยไม้หุ้มนวมแขวนอยู่ในกลอง และมีไม้สี่เหลี่ยมเจาะรูไว้ให้เสียงออก
แต่งกาย ภาคใต้มีการแต่งตัวที่เป็นเอกลักษณ์แตกต่างกันไปตามเชื้อชาติ กลุ่มเชื้อสายจีนมลายู ฝ่ายหญิงใส่เสื้อฉลุลายดอกไม้ นิยมนุ่งผ้าซิ่นปาเต๊ะ ฝ่ายชายแต่งกายคล้ายรูปแบบจีนดั้งเดิม กลุ่มชาวไทยมุสลิม ฝ่ายหญิงมีผ้าคลุมศีรษะ ใส่เสื้อผ้ามัสลินหรือลูกไม้ตัวยาวแบบมลายู นุ่งซิ่นปาเต๊ะ หรือซิ่นทอแบบมลายู ฝ่ายชายใส่เสื้อคอตั้ง สวมกางเกงขายาว ผ้าซองเก็ตพันรอบเอว กลุ่มชาวไทย ฝ่ายหญิงนิยมนุ่งโจงกระเบน หรือซิ่นยกด้วยผ้าอันสวยงาม ฝ่ายชายสวมเสื้อผ้าฝ้ายและมีเขาม้าผูกเอว นุ่งกางเกงชาวเลหรือโจงกระเบน โดยทั่วไปภาคใต้มีอาณาเขตติดกับทะเลทั้งฝั่งตะวันตกและตะวันออก มีฝนตกเกือบตลอดทั้งปี วัฒนธรรมประเพณีบุคลิกบางอย่างที่คล้ายคลึงกันคือ พูดเร็ว อุปนิสัยว่องไว ตัดสินใจรวดเร็ว เด็ดขาด มีอุปนิสัยรักพวกพ้อง รักถิ่นที่อยู่ และศิลปวัฒนธรรมของตน จึงมีความพยายามที่จะช่วยกันอนุรักษ์ไว้จนสืบมาถึงทุกวันนี้ การแสดงของภาคใต้มีลีลาท่ารำคล้ายกับการเคลื่อนไหวของร่างกายมากกว่าการฟ้อน และทางใต้ของภาคใต้อยู่ติดกับมลายู ทำให้ได้รับวัฒนธรรมมาบ้าง